เป็นการเดินทางที่ครั้งหนึ่งน่าจะผจญภัยที่สุดในชีวิตของผมทุกคน เพราะว่าผมจะเดินทางไปเนปาลโดยไม่ใช้เครื่องบินทุกคน เป็นการเดินทางที่ผมไม่มีตั๋วรถไฟทุกคน ที่นั่งเต็มหมดเลยวะแล้วผมจะนั่งไหนวะ สวัสดีเมืองลัคเนาในอากาศประมาณ 8 องศา 9 องศาทุกคน เป็นการเดินทางที่ครั้งหนึ่งน่าจะผจญภัยที่สุดในชีวิตของผมทุกคน เพราะว่าผมจะเดินทางไปเนปาลโดยไม่ใช้เครื่องบินทุกคน แล้วประเด็นที่สำคัญก็คือผมจองตั๋วรถไฟไม่ทัน เพราะว่าตั๋วมันติด waiting list หมายถึงว่าไม่มีตั๋วรถไฟให้ผม ผมก็เลยอาจจะเอางี้ดีกว่า เป็นการเดินทางที่ผมไม่มีตั๋วรถไฟทุกคน ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนโคตรหนาวเนี่ยผมต้องใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อหนาวจริง ทุกคนดูหมอกนะ นี่ทุกคนเห็นปะฝั่งนู้นจะไม่เห็นหมอกแล้ว แต่รถไฟที่ไป border หมายถึงว่าไปชายแดนที่นั่นอ่ะ มันจะมาแพลตฟอร์มนี้ผมก็น่าจะขึ้นไปกับเขาแหละ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เดี๋ยวลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีนึงว่ายังไง นี่ทุกคนบรรยากาศก็คือหนาวแล้วก็ยังมีคนมานอนอยู่ที่นี่นะ ต่อให้หนาวแค่ไหนก็ ยังมีคนมานอนอยู่ แล้วก็ขายของทั่วไป ตอนนี้รถไฟมาแล้วนะ รถไฟของผมก็คือมาจากโอเดลีสถานีที่ผมจะไปก็คือจากลัคเนาไปรักซอทุกคน ใช้เวลาประมาณ 10 กว่าชั่วโมง ซึ่งไม่นาน 10 กว่าชั่วโมง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะลัคเนาอ่ะมันอยู่ไม่ไกลกับเนปาลแล้วซึ่งผมก็จะออกจากลัคเนาแล้วก็ข้ามไปเนปาลโดยไม่ใช้เครื่องบินทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบโคตรผจญภัยที่สำคัญก็คือเราไม่มีตั๋วนั่งไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีที่นั่งเดี๋ยวผมขึ้นเลยดีกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมโหตื่นเช้ามาแปรงฟันเลยพี่แก เบียร์โทรศัพท์ดิที่นั่งเต็มหมดเลยว่ะ แล้วผมจะนั่งไหนวะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีด้วย ที่นั่งเต็มหมดเลย เขานอนหลับกัน ไม่มีว่างเลยไง ไม่มีเลยเหรอเฮ้ย มีว่างอยู่ที่นึงทุกคนเนี่ย เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่มา เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาแล้วก็จ่ายตังค์ดีลกันว่าจะยังไง เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้จองตั๋วมาแล้วถ้าผมรอไปอีกอะผมน่าจะไม่ได้ไปแล้ว เพราะหลังจากนี้ก็ผมมีธุระมีภารกิจอะไรอื่นต่อ อย่าดราม่าใส่ผมนะ ผมขึ้นรถไฟโดยไม่มีตั๋ว เพราะว่าผมพยายามจองตั๋วแล้วแหละ แต่ว่ารถไฟมันเต็มทุกคน วันนั้นก็ครั้งหนึ่งเลยนะกับเคสบางดีนทุก
แล้วก็มี TheFastBhai ด้วย TheFastBhai นี่ชิวๆนะทุกคน
ครับผม
เบาๆพูดคุณพูดเบาๆหน่อย
โอ้ใช่ คนรถไฟไม่มีตั๋วผมต้องขอโทษบางดีนจากคลิปนี้จริงๆนะถ้าเกิดว่าสามารถบางดีนดูอยู่หรือว่ายังไงผมขอมาอัพจริงๆขอโทษจริงๆครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าครั้งนี้ไม่เป็นไรทุกคน ผมเดินทางไปเนปาลคนเดียวเดี๋ยวผมไปลองดูกันว่าเราจะไปถึงไหนถ้ามีเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูทุกคนนี่อันนี้ที่นั่งผมไม่มีใครเลย ผมไม่แน่ใจว่ามีคนจองมาแล้วเขาไม่มาหรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองดูก่อนมาคอยลุ้นกันทุกคนถ้ามีคนมาเดี๋ยวผมอาจจะต้องไปนั่งข้างนอกอะไรเงี้ยให้กำลังใจผมด้วยไปถึงชายแดน border เนปาลทุกคนในนี้ที่เขานะพี่แกมาแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บกระเป๋าก่อนอาจจะยากนิดนึงเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ที่ตรงนั้นมันสั่นนิดนึง ผมว่าน่าจะมีคนมาแน่เลยแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไม่มีคนมาแล้วมันออกจากสถานีแล้วมันยังไม่มีคนขึ้นทุกคนไปเลยดีกว่าบิสมิลลาห์ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมโดยขึ้นรถไฟโดยไม่มีตั๋วในอินเดีย น่าลุ้นขนาดไหนไปดูกัน เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราคอยดูกันแล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าไปถึงปลายทางมันจะเป็นยังไงทุกคน ผมกลัวถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่มาเขาต้องไล่แน่นอน เพราะถ้าลูกไอเนี่ยคือมันมีที่เลยนะ มันจะมีเจ้าของ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของไม่มาคือที่นี้จะไม่มีใครมา แล้วผมก็รอลุ้นอยู่ ถ้าเกิดว่าเจ้าของมาน่ะ ผมก็ต้องไปนั่งข้างห้องน้ำตรงนั้น คอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน ในอินเดียมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียว ไปเนปาล ลัคเนา to เนปาล มีเจ้าหน้าที่มาตรวจแล้วนะ เดี๋ยวผมขอแอบไปอยู่ในห้องน้ำก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเขาจะตามมา คือทุกคนผมมีข่าวดีจะบอกตะเกียผมไปคุยกับเจ้าหน้าที่มาใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ผมบอกว่าผมไม่ได้ซื้อตั๋วมา จริง ๆ ตั๋วมันราคาประมาณ 1,300 รู เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ไทยว่ากี่บาท แล้วเขาก็บอกว่างั้นโอเค จ่ายให้พี่เขา 1,000 รู แล้วก็นั่งตรงนี้เลย กลายเป็นว่าคือเราได้นั่งที่นั่งนี้ถูกกว่าทุกคน 1,000 รูปีกับที่นั่งเนี่ยคือมันไม่มีคนเหมือนเขา cancel ไป แล้วก็อาจจะต้องเสียแค่ 1,000 รูก็ประมาณ 400 กว่าบาททุกคน เฮ้ยฮัมดุลิลละมาก โชคดีมาก คือเจ้าหน้าที่เขาจัดการให้หมดเลย ชิลเลยทีนี้ เดี๋ยวพี่แกเขามาเอาของนะทีนี้ผมตั้งกล้องไว้บนรถไฟนะ พี่แกเขามาเอาของเพิ่งตื่นจากนอนแหละ โหพี่แกน่าจะไปแปรงฟันแน่เลย สรุปก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งที่นั่งตรงนี้ 1,000 รูปี 400 กว่าบาท ประมาณ 10 ชั่วโมงไปถึงด่านรักซอทุกคนรักซอแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะผ่าน border เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไง แต่ว่าตอนนี้ผมของีบสักแป๊บหนึ่งก่อน เมื่อคืนผมยังไม่ได้นอนเลย ผมนั่งเล่นเกมกับเพื่อน แล้วก็แบบคือตื่นเช้ามาผมคิดว่าเออ น่าจะได้แล้วแหละ ถึงเวลาที่ผมจะไปแล้ว เพราะหลังจากนี้ผมก็จะติดงานอีกสักอาทิตย์หนึ่งโอเค ผมก็เลยจัดกระเป๋าปุ๊บออกมาเลยทุกคนวีซ่าก็คือวีซ่า on arrival เดี๋ยวเราจะไปขอที่นู่นไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มหิวแล้ว กินเบรยานี่รองท้องสักหน่อยนึงก็ซื้อมาเป็นข้าวกล่องแบบนี้นะ แสดงว่าเงินปลอมเยอะแน่เลยพี่แกเช็คเยอะ นี่ทุกคนบิรยานี่ บิรยานีไก่ราคา100 รูปีก็ประมาณ40 กว่าบาท ขายบนรถไฟทั่วไปเนี่ยเขาจะมีขายบิรยานีมีขายชา มีขายกาแฟทุกคน มาลองดูกันว่าจะเป็นไง ขออนุญาตเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวผมขอไปนั่งตรงนั้นก่อนนะ เนี่ยผมเจอคนอินเดียแล้วก็เดี๋ยวผมนั่งคุยกับเขาตะเกีย นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะ ตอนนี้เป็นบิรยานีกล่องละอันนี้เพื่อประทังชีวิตไม่งั้นผมไม่ไหวแน่ผมว่า มันหิวมากไง เป็นบิรยานีเขาใส่เป็นกล่องฟอยล์แล้วก็มีอันนี้ปิดข้างบน ผมว่าถ้าผมไปต่อนี่ไม่ไหว เฮ้ย เป็นบิรยานีไข่ว่ะ100 รูปี ว้าว นี่ อันนี้เป็นบิรยานีไข่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสักเท่าไหร่กัน เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมก่อนบิรยานีไข่ ในแดนบีฮาร์ทุกคนแดนบีฮาร์จะเด่นไหม โอ้
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ข้าวก็ยังไม่สุก แกงก็จืด คือกินพอประทังได้เลย ผมว่าผมกินพอประทังได้ เดี๋ยวเข้าเนปาลเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีว่าจะกินยังไง แต่ว่าข้าวก็ยังไม่สุก แกงก็จืดมาก คือไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่เขากินอย่างนี้หรือเปล่า แต่มันจืดมากเลยทุกคน ดูนะ ทุกคนดูนะ มันจะมีไข่2 ฟอง แล้วก็เป็นข้าวแกงแบบแกงทั่วไปเลยแต่มันจืดเหมือนน้ำเปล่าเลยอ่ะทุกคน
A few inches later.
ตอนนี้ทุกคนการเดินทางของผมก็ประมาณ 300-400 กิโลแล้วนะ จากลัคเนามาจนถึงรัฐบิฮาร์ตรงนี้ทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเมืองอะไร แต่มันอยู่ในรัฐบิฮาร์ถ้าเกิดว่าถามคนอินเดียเนี่ยเขาจะให้ชื่อเรื่องลือเลยว่ารัฐบิฮาร์นี่เป็นรัฐแห่งความเถื่อน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ถ้าเขาด่าคนอินเดียด้วยกันเนี่ยเขาด่าว่าเป็นคนบิฮาร์เนี่ยคือโคตรแรงเลยนะ เหมือนกับว่าการเป็นเหยียดชนชั้นอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันยังมีหรือเปล่า แต่ว่าการด่าว่าเป็นคนรัฐบิฮาร์นี่คือแบบเหยียดเพื่อนอะอย่างนั้นแหละ ผมอยากจะให้ดูบรรยากาศบ้านของคนในรัฐนี้นะทุกคน ทุกคนดูบ้านเขานะเขาไม่ทาสีเลยอ่ะเหมือนเขาจะมีบ้านเป็นตึกอย่างเดียวธรรมดาเนี่ยทั่วไปเลย คนดูนะ ถ้าลัคเนาเราคือแบบเขาจะทาสีอะไรเล่นท่าอะไรกันแบบยากเลยอ่ะ เล่นสีอะไรกันว้าวๆเลยเนี่ยเขาก็นั่งทำชิวๆกัน คือไม่รู้เหมือนกันว่าเขานั่งอะไร เนี่ยผมสังเกตดูมาตั้งนานแล้วนะ บ้านที่เนี่ยเขาไม่ทาสีกันเลยอ่ะ ถ้าทาสีก็แค่น่าจะเป็นสีขาวอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ แค่โปะปูนก้อนหินทุกคนดูตรงนั้นปะเห็นนั้นไหมก้อนหินสีแดงอ่ะ อันนั้นคือไม่มีทาสีเนี่ย ไม่มีทาสีเลยไม่มีทาสี เนี่ยบ้านหลังนี้ก็ไม่ทาสีนนก็ไม่ทาสี ไม่ทาสีเนาะอันนู้นมีทาสีขาวผมคาดว่าน่าจะเป็นบ้านคนรวยมากๆ เพราะว่ามีสองสามชั้นอยู่ อันนี้รถไฟกำลังแล่นอยู่นะทุกคน ผมว่าน่าจะที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย โอ้ย คนรอ Yeah hello เอาอย่างนี้ดีกว่าระหว่างที่รถไฟจอดทุกคนเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกันนิดหน่อยดีกว่าผมโชคดีนะที่ผมไม่ได้จองตั๋วมาแต่ได้นั่งในตู้นั่ง AC ทุกคนเนี่ยทุกคนดูตู้นี้นะผมให้ดูนะอันนี้คืออินเดียของจริงเลยอ่ะเขาก็ยังมีอยู่ที่แบบขึ้นรถตู้แบบแน่นๆอ่ะยังเต็มอยู่เลยอ่ะ คือถ้าถามว่าผมขึ้นได้ไหมแบบนี้ผมว่าผมขึ้นได้นะแต่ว่าถ้าให้เลือกเรามีตู้นั่งแบบโน้นไงเราเลือกแบบโน้นก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยไอเนี่ยราคาขึ้นประมาณ 300-400 รูทุกคนแต่นู่นอ่ะ 1,000 รูก็ต่างกันประมาณ2เท่าอยู่นะเดี๋ยวเราไปหาของกินอะไรเด็ดๆกันหน่อยดีกว่าทุกคนผมมาคนเดียวผมไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรมากก็ได้นะอยากกินอันไหนก็ซื้อนั่นร้านนี้ไม่น่าเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นอีกร้านนึงคือมันจะมีร้านเป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะแล้วก็ร้านนี้ร้านนึง โอ้มีขายผลไม้ ผลไม้ด้วยคนเขามีขายอะไรกันนี้ด้วยเดี๋ยวนี้เจ้าวันมีขายข้าวแกงข้าวแกงมันรสแล้วก็แกงอันนี้ด้วยทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
प्रयास करते हैं कि
ไป
हमारे कस्टमर
เยกิติกะ
वापस ना जाए।
เยกิติกะ
50 की है।
50 ถ้วยละ50 รูปีทุกคนข้าวกล่องถ้วยละ50 รูปีข้างทางเฟี้ยวอ่ะมีขายข้าวกล่องด้วยแต่ว่ามันเป็นข้าวราดแกงผมไม่ดูโอ้ยมีราดมาซาล่าหน่อยนึงข้าวกล่อง50แต่ตะกี้เราเพิ่งกินข้าวไปไงน่าจะค่อยก่อนเติมไข่แล้วก็ใส่แกงไข่2 ฟองโอ้ย
40 रुपये दे दो।
เอาจริงถ้าเกิดว่าผมไม่กินข้าวตะกี้ผมน่าจะลองนะลูกค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูชัดๆดิ
हो गया।
โอ้ยหอมนะหอมมาซาล่าเป็นกลิ่นมาซาล่าอยู่ทุกคนเดี๋ยวขอ พี่แกขอแกงเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงลูกค้าเยอะอยู่อ่ะกินได้หมดเลยคือตะกี้ผมเพิ่งกินบิรยานี่ไข่ไปไงถ้าเกิดว่าไม่กินบิรยานี่ผมน่าจะเพิ่มได้แก้วหนึ่งเดี๋ยวไปหาขนมดีกว่าทุกคน
Meanwhile.
ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มแล้วนะหลังจากที่เรานั่งรถไฟมาเกือบประมาณ10 ชั่วโมงแล้ว9 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงจะถึงปลายทางรักซอทุกคนไม่รู้ว่าจะผ่านด่านได้ไหมแต่ไปดูกันว่าจะผ่านด่านได้หรือไม่ได้ทุกคนตอนนี้คือคนข้างๆผมเขาลงหมดแล้วนะเนี่ยดูข้างๆเขาลงกันหมดแล้วแล้วก็มีแต่เพื่อนอินเดียคนนั้นนะที่ผมเจอก็ขอช่วยเขาถ่ายวิดีโอให้เอาเป็นว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลงจากรถไฟพอถึงสถานีปลายทางใช่ไหม สถานีรักซอทุกคน RAXUAL รักซอเพื่อที่จะข้ามชายแดนอ่ะจากนี้ไปเนปาลแต่ผมไม่รู้ว่าชายแดนมันจะปิด4 ทุ่มผมไม่รู้ว่าผมจะไปทันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมไปทันก็เดี๋ยวผมจะข้ามเลยแต่ถ้าผมไม่ทันผมก็อาจจะพักที่ชายแดนฝั่งนี้ก่อนชายแดนฝั่งอินเดียไอเนี่ยบิฮาร์เนี่ย ฝั่งบีฮาร์ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยข้ามไปเนปาลเอาเป็นว่าตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมขอแวะไปหาอะไรกินก่อนสักนิดนึงได้ไหมเพราะว่าผมหิวมากเลยทุกคนเดี๋ยวรถไฟจะจอดสถานีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราแวะไปหาอะไรกินกันก่อนสักแป๊บนึง นี่คือนะนี่ดูบรรยากาศคนอินเดียนะนั่งกินกันแบบชิลๆเลยไม่แบบ ไอเนี่ยนั่งกินชิลๆไม่ได้คิดอะไร คนเหมือนรถไฟตอนนี้จะเริ่มว่างกันแล้วนะถ้าเกิดว่าใครขึ้นตอนเนี้ยมันไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วไม่ต้องซื้อตั๋วเลยฟรีๆผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกทีนึงทุกคน ห้องน้ำรถไฟไปเนปาลทุกคน โห สกปรกอยู่นะแต่ก็พอได้แหละ ใช้ไปก่อนไม่งั้นก็ไม่มีที่จะแบบไอ้นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะคือกระจกก็โอเคอยู่นะใสดีความใสก็โอเคอยู่แหละแล้วก็แบบ น้ำออก มีเป็นชักโครกด้วยแล้วมีที่กดน้ำแบบไฟขึ้นด้วยโหยเฟี้ยวอ่ะ โอเคห้องน้ำก็ถือว่าไม่ได้แย่พอใช้ได้ทุกคนสำหรับรถไฟในราคา 1,000 รูปีอ่ะในราคา 1,000 รูปีก็ประมาณ400 กว่าบาทเดินทาง 500-600 กิโล ชายแดนฝั่ง เนปาลกับอินเดียทุกคนคือฝั่งเนี้ยก็คือรักซอและฝั่งนู้นก็คือเป็นบิรกันเนี่ยอันนี้เป็นบ่อที่ผมอยู่ตรงนี้และตรงนี้นี่ปลายทางที่เรากำลังจะถึงทุกคนจากลัคเนาถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่เนปาลทุกคนให้มาที่เมืองนี้นะจากลัคเนามาถึงรักซอหรือไม่จากเดลีมาถึงรักซอแล้วก็สามารถข้าม border ไปเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาข้าม border ทุกคนอันนี้สถานีรถไฟเดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะหาที่พักกันก่อนเพราะว่ามันน่าจะเข้าไม่ทันแล้วทุกคนอากาศเริ่มหนาวแล้วนะจริงๆอ่ะชายแดนมันปิด 10 โมงเลยแต่ว่าผมน่าจะไม่ทันแล้ววันนี้ผมต้องถ่ายคลิปอีกพรุ่งนี้ต่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันต่อดีกว่าแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไงเดี๋ยวผมขอเดินไปหาที่พักหาโรงแรมก่อนทุกคนหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาในเมืองบีฮาร์เนี่ยคนเขาจะเถื่อนหรือว่าคนจะแบบหยาบกระด้างอะไรนู่นนี่จริงๆทุกคนเนี่ยผมเข้ามาสักพักแล้วตั้งนานเลยนะยังไม่ได้เจออะไรแบบคนแบบเถื่อนสะทุนอะไรอย่างนี้เลยแบบเจอคนเขาก็แบบคุยดีทักดีแล้วก็ช่วยเหลือผมด้วยนะบางคนน้องไปทางนี้ this side this side อะไรเงี้ยแบบดีดีทุกคนเอาจริงๆเอาที่คนอื่นเขาว่ากันหรือว่าที่แบบเขาพูดกันว่าคนบีฮาร์ก้าวร้าวหรือว่าแบบหยาบกระด้างอะไรเงี้ยทุกคนอย่าไปเชื่อเนี่ยผมมาเจอผมมาถึงบีฮาร์แล้วผมมาถึงรักซอแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อคุณลองมาดูจะได้เจอคือไม่ต่างอะไรกับ UP หรือว่ารัฐอื่นๆเราก็คล้ายๆกันเลยแค่แบบคนอื่นเขาแบบเหยียดผิวเหยียดชนชั้นอะไรกันเลยนี้มั้งโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่พักกันต่อทุกคนกันทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงรักซอแล้วนะผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมถึงที่พักแล้วผมหาที่พัก คือผมลงสถานีรถไฟปุ๊บผมก็บอกเขาเลยว่าไปโรงแรมเพราะผมเหนื่อยมากหมดแรงทุกคนเราก็ได้ที่พักมาที่นี่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแป๊บนึงนะที่พักที่ผมอยากจะดูราคาห้อง เขาคิดห้องละ 1,000 รู คือมันเป็นห้องที่แบบมีห้องน้ำในตัว คือถ้าเกิดว่าห้อง500 รูใช่ จะไม่มีห้องน้ำในตัวทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำนิดนึงนะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะ1,000 รูก็ประมาณ 400 กว่าบาท เอาเป็นว่าผมต้องขอจบทริปด้วยกับการรีวิวห้องดีกว่าทุกคน เพราะผมไม่ไหวแล้ว แต่ว่ามันไม่มีทีวีนะ มีพัดลม มีแอร์ แล้วก็ที่นอนอะไรเงี้ย แบบนอนคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจมากเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนของเนปาลแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูกันว่าเราจะไปหาอะไรกินกัน เพราะผมหิวมาก ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวไปรอดูกัน นี่กระเป๋าก็โคตรหนักใหญ่เบ้อเริ่มเลย สำหรับใครที่ตามชมมาจนถึงวินาทีนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมขึ้นรถไฟมาโดยไม่มีตั๋วทุกคน มันโคตรจะจึ๋งมากเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันที่โคตรจะท้าทาย คือการผจญภัยเนี่ย ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะกล้าทำและผมก็จะกล้ามาถึงนี่ แต่ว่าฮัมดุลิลละห์ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ หลังจากนี้ก็เหลือข้าม border จากนี้ไป border โน้น แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่อย่าลืมทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TheFastBhai ในการทำคลิปต่อๆไป ในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อๆไป เจอกันที่ border เนปาล Let's see. Good morning รักซอชายแดนอินเดียเนปาลทุกคน คือประเด็นก็คือรถวิ่งมาได้ประมาณ100กว่าเกือบ100โลแล้วมั้ง แล้วทีนี้รถมันร้อนพี่แกก็เลยจอดรถเกาะกลางทางลงเขาเลยทุกคน อยู่อินเดียว่าตื่นเต้นแล้วอยู่เนปาลนี่ตื่นเต้นไม่แพ้อินเดียเลยนะทุกคนคือความบันเทิงมันมีมาให้ตลอดเลยอ่ะ